อย่างเวลาวางแผนเกษียณเนี่ยเขาก็จะมากางกันเนาะว่าเฮ้ยสมมุติจะเกษียณตัวเอง 60เนี่ยตอนหลัง 60เนี่ยที่เกษียณไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทำงานเนี่ยเฮ้ยเราจะมีกระแสเงินสดจากไหนบ้างเนาะโอเค ประกันบำนาญก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะที่ผมขายอยู่ แต่ว่าก็จะมีพวกอ่ะหุ้นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่า หรือว่าพวกแบบธุรกิจทางบ้านที่เป็นกงสีอะไรเงี้ยคือเวลาวางแผนพวกเนี้ยสุดท้ายอ่ะคุณก็ลองต้องมาเข้าตารางแล้วว่าเฮ้ย อันไหนที่มันแบบคงที่อันไหนที่แบบมันแบบ vary อะไรเงี้ยอ่ะอย่างเช่นอ่ะถ้าเป็นประกันบำนาญเนาะก็จะ fix เป๊ะๆเลยตามเนี้ยก็คือได้ก้อนเนี้ยตึ๊ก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 แล้วถ้าเป็นอสังหาเนี่ยโอเคคุณก็อาจจะมีค่าเช่าอาจจะขึ้นได้เนาะในอนาคตอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเฮ้ยOccupancy rate อะไรเงี้ยหรือว่าบางทีถ้าเกิดมันมีผู้เช่าอะไรเงี้ยกระแสเงินสดคุณก็จะขาดไปนะครับแล้วก็อย่างพวกหุ้นหรือกองทุนอะไรเงี้ยอันนี้คุณก็ต้องดูดีนะคือถ้าคุณลงหุ้นดีหุ้นปันผลอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้สวิงมากอะไรเงี้ยหรือจะโดนเสี่ยงโดน disrupt ในอนาคตอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันน่าสนใจเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ก็คือต้องใช้ความรู้ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผมแล้วก็ต้องเป็นคนที่ take risk ได้พอสมควรเหมือนกัน ต่อไปก็เป็นธุรกิจกงสีเนาะแล้วก็ธุรกิจทางบ้านอะไรเงี้ยอันนี้ต้องไปดูแล้วว่าเฮ้ยธุรกิจเราอ่ะมันไปไหวไหมเราบริหารโอเคหรือเปล่าหรือว่ามันจะ carry on ไปได้ไหมอะไรเงี้ยจริงๆคนที่ทำบำนาญเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้มาแบบ all in นะแบบโหต้องขายบ้านขายรถอะไรเงี้ยมาแล้วก็ มาซื้อบำนาญเนาะจริงๆใน aspect ของประกันบำนาญเนี่ยก็คือเขาจะคิดแค่ว่าเอ้ยเรา asset allocation สร้าง liquidity ตอนแก่แค่นั้นเองถ้าเกิดว่ามันได้พวกลดหย่อนภาษีฐานภาษีที่สูงๆอะไรเงี้ยโอเคมันก็เป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ tier risk free ที่สูงกว่าพวกgovernment bond พวกพันธบัตรรัฐบาลอะไรเงี้ย even ของพวกUS government bond เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือบำนาญจะได้สูงกว่า อย่างเวลาวางแผนเกษียณเนี่ยเขาก็จะมากางกันเนาะว่าเฮ้ยสมมุติจะเกษียณตัวเอง 60เนี่ยตอนหลัง 60เนี่ยที่เกษียณไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทำงานเนี่ยเฮ้ยเราจะมีกระแสเงินสดจากไหนบ้างเนาะโอเค ประกันบำนาญก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะที่ผมขายอยู่ แต่ว่าก็จะมีพวกอ่ะหุ้นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่า หรือว่าพวกแบบธุรกิจทางบ้านที่เป็นกงสีอะไรเงี้ยคือเวลาวางแผนพวกนี้สุดท้ายอ่ะคุณก็ลองต้องมาเข้าตารางแล้วว่าเฮ้ย อันไหนที่มันแบบคงที่อันไหนที่แบบมันแบบ vary อะไรเงี้ยอ่ะอย่างเช่นอ่ะถ้าเป็นประกันบำนาญเนาะก็จะ fix เป๊ะๆเลยตามเนี้ยก็คือได้ก้อนเนี้ยตึ๊ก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 แล้วถ้าเป็นอสังหาเนี่ยโอเคคุณก็อาจจะมีค่าเช่าอาจจะขึ้นได้เนาะในอนาคตอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเฮ้ยoccupancy rate อะไรเงี้ยหรือว่าบางทีถ้าเกิดมันมีผู้เช่าอะไรเงี้ยกระแสเงินสดคุณก็จะขาดไปนะครับแล้วก็อย่างพวกหุ้นหรือกองทุนอะไรเงี้ยอันนี้คุณก็ต้องดูดีนะคือถ้าคุณลงหุ้นดีหุ้นปันผลอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้สวิงมากอะไรเงี้ยหรือจะโดนเสี่ยงโดน disrupt ในอนาคตอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันน่าสนใจเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ก็คือต้องใช้ความรู้ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผมแล้วก็ต้องเป็นคนที่ take risk ได้พอสมควรเหมือนกัน ต่อไปก็เป็นธุรกิจกงสีเนาะแล้วก็ธุรกิจทางบ้านอะไรเงี้ยอันนี้ต้องไปดู